สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเทสเปิร์ม Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน เกม raycity Rebirth นะครับ วันนี้เรามาแนะนำมือใหม่นะครับ ก็ แนะนำคือวิ่งดงวานนะครับ ตอนนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ เคสมันปรับนะครับ มันปรับให้วิ่งเมืองแรกนะครับ ตอนนี้ก็คือ มันกลับมาปรับเป็นปกติแล้วนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ผมวิ่งลงมานี่นะครับ ตอน stream 2 stream ที่แล้วทีมงานน่าจะดูนะครับ หรือมีคนเอาไปแจ้งเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งกันเลยนะครับ ก็ เอาเมือง 35 ก่อนนะครับ ก็คือ30สำหรับคน ที่ใส่นกไฟนะครับ หรือมีเพื่อนนะครับ ก็ 30 นะครับ มาวิ่งได้ เริ่มแรกนะครับ ให้เรารับจุดนี้ก่อนนะครับ จุดแรกนะ สมมติจุดนี้เราไม่รับก็ได้นะครับ ให้เราวิ่งมาตามนี้นะครับ วิ่งขึ้นบนนะครับ เมือง 30 นะครับ ก็คือมันจะง่ายกว่าเพื่อนนะครับ ให้เราวิ่งตามนี้เลยนะ วิ่งเป็นแถวๆไปนะครับ ก็วิ่งไม่ยากเนาะ จริงๆตรงนี้มันจะไม่มีนะ ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะไม่มีตรงนี้ มันจะมีตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวตรงนี้นะครับ เลี้ยวขึ้นลงอย่างนี้นะครับ แต่นี่มันมีเนาะ เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูแล้วกัน โอเค ให้เราวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ก็นั่นแหละ เคสแต่ละรอบมันจะไม่ซ้ำกันนะครับ ก็วิ่งลายนี้ก็ได้นะครับ ก็แวะเก็บนิดนึงเนาะ เดี๋ยว ต่อไปก็เคสเมือง 20 นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องตัดนะครับ ก็ ผมก็ลงให้เลยนะ จะได้ละเอียดนะครับ ส่วนวิ่งโกดนะครับ ผมไปลองวิ่งมาละ ผมลืมเก็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บเนาะ ยังไงก็ต้องเลี้ยวลงมาอยู่แล้วนะครับ ก็ส่วนวิ่งโกดนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกนะครับ ว่าต้องวิ่งยังไงนะครับ อันนี้สำหรับคนอยากหาเงินเนาะ ผมก็ได้เงินมานะครับ ก็นี่นะครับ ได้แบบหล่อมานะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้ อารมณ์ดีกันไปนะครับ ลงทุนประมาณ 17 15M แล้วกันตีไป 15M นะครับ นกไฟ 4M นะครับ มีเงินติดตัว 7.5 นะครับ ก็เป็น 12 คนโดเนทมาด้วยนะครับ ก็10 เป็น 14 นะครับ แถมขายพวกลูกเต๋าพวกอะไรนะครับ ก็ได้ 15 พอดีนะครับ โอเค เราวิ่งต่อนะครับ นี่คือเมือง 30 วันเสาร์ก็ มี stream นะครับผม วิ่งคิงดองเนาะ 4 ทุ่มกันนะครับวิ่งคิงดองหาคนวิ่งนะครับผมรับสมัครคนวิ่งเนาะ มาแบกผมนะครับ <laughs> ชุดก่อนก็ได้คุณ เอ็ก ลี่นะครับเอ็กคิวรี่นะครับแล้วก็ อะไรอะ RX นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะจำไม่ได้นะครับ คุณวอกแวกแล้วกันเนาะ ก็ นั่นแหละครับ เขามาแบกเนาะ พอเราวิ่งเมืองง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็เคสนี่นะครับดงวานนะครับก็วิ่งไม่ยากนะครับ ตามที่ผมพาวิ่งเลยนะก็นั่นแหละจะวิ่งยังไงก็ได้นะครับ ถือว่าเร็วที่สุดแล้วมั้งเคสเมือง20นะครับช้ากว่าเคสเมือง30นะครับ ช้ากว่ากันนิดนึงนะครับรอดูเวลานะอันนี้ผมวิ่งเรื่อยๆนะครับไม่ได้บูทไม่ค่อยได้บูทด้วยนะครับ เราก็วิ่งเลี้ยวเขารับตรงนี้นะครับแล้วก็ลงล่างเนาะ ลงล่างแล้วก็เข้าจุดจอดนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเมือง35นะครับ ก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับ ส่วนเมือง20นะครับ ที่ผมมานาไม่ค่อยเด้งนี่ก็คือไม่ค่อยได้บัฟเนาะ บัฟเฉียวไปแล้วนี่หว่า <laughs> ใช้เวลาไปแค่3นาทีนะครับ จริงๆถ้าวิ่งจริงๆอ่ะ3นาทีก็เหลือๆครับเหลือเวลา2นาทีนะ ก่อนนั้นเนี่ยลายใหม่ ผมแทบจะไม่ทันนะครับวิ่งแทบจะไม่ทันนะ ต้องบูตตลอดเวลานะครับก็นั่นแหละลายใหม่ใน stream ไปดูได้นะครับ ลายนั้นผมก็เลยบอกว่า จะทำคลิปให้มือใหม่นะครับสุดท้ายพอมารับอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> เขาปรับเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำนะครับ ผมลองรับเคสหลายๆรอบแล้วนะ นั่นแหละ เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลาไป4นาทีครึ่งนะครับ สุด พอรับจุดนี้เสร็จนะครับให้เราเลี้ยวเลยนะก็มันจะพอดีกันแหละกับอีกคนนึงเนาะ เราก็เข้าจุดปกตินะครับ เข้ารอจุดนะครับ นี่นะครับน่าจะตรงนี้แหละ ตรงนี้ เราดูตามแผนที่เนาะนี่แล้วก็มาจอดนี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็เคสเมือง30นะครับเอาเริ่ม30แล้วต่อไปเดี๋ยวเคสเมือง25นะครับ เดี๋ยวผมพาวิ่งนะครับวิ่งยังไงนะงงๆแบบนี้นะครับวิ่งไม่ยากนะครับ สำหรับคนเล่นมือใหม่เนาะ ไปยกเลิกเคสนะครับ ไม่มีนะครับเมืองแรก ผมระแวงมากนะครับเราไปต่อนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเคสเมือง20นะครับ เคสเมือง20เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมมา น่าจะทำโค้ดนะครับถ้ามีเวลานะ ไม่ต้องตัดนะครับ ก็คือรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่าจะ20กว่านาทีนะคลิปนั้นนะครับ ก็พูดยาวๆเนาะเดี๋ยวหาเวลาว่างๆนะครับโอกาสด้วย ให้เราวิ่งรับตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะให้เรารับตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ เราไล่รับวิ่งด้านบนกันนะครับ ส่วนด้านล่างปล่อยมันไว้ก่อนแล้วกันนะ ด้านล่างมันง่ายนะครับ ให้เรารับด้านบนก่อนเนาะเก็บด้านบนให้หมดนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นั่นแหละ มันจะวิ่งง่ายนะครับ มันจะได้ไม่ต้องวงกลับมาอีก <laughs> วกกลับมาอีกนะครับ พูดผิดนะครับ วงอะไรล่ะวกนะครับ นี่นะ ให้เราเลี้ยวตาม นี้เลยนะก็เก็บให้หมดนะครับแล้วก็เลี้ยวขึ้นบนอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ไปเก็บตรงบอส25นะครับ พอเราไปเก็บบอส25เนาะเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าผมจะพาวิ่งยังไงนะส่วนไอ้ข้างล่างอ่ะปล่อยไว้ก่อนนะครับวิ่งง่าย เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับวิ่งธรรมดาก็ยังทันนะ ผมจำลองก็คือจำลองมือใหม่แล้วกันเนาะ เนี่ยวิ่ง200นะครับประมาณนี้วิ่งเรื่อยๆเนาะเขาก็บูนแหละ200 220นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมคงที่210นะครับก็ วิ่งธรรมดาก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องบูนนะครับให้พอเราเก็บเสร็จนะครับบอส25เนาะนี่เขาเรียกบอส25นะครับ สำหรับใครที่มาเล่นใหม่เนาะนี่บอส25ไอ้พวกนี้คือบอสนะครับนี่รูปรถนี่นะครับบอส35นะครับแล้วก็ชี้ดูได้เลย40นะครับนี่ ให้เราเลี้ยวตรงนี้นะครับเก็บ2จุดนี้นะครับ พอเก็บ2จุดนี้ให้ตรงก็ได้หรือจะเลี้ยวลงล่างมาเก็บข้างล่างก่อนก็ได้แล้วก็ขึ้นบนนะครับตามนี้ เลี้ยวนี่ก็ได้นะครับ เราเก็บตรงใกล้ๆก่อนแล้วกัน พอเก็บนี้เสร็จนะครับให้เราวิ่งตามนี้นะ ตามลายมันเลยนะครับ ลายไปแบบไหนนะครับแต่ละรอบไม่เหมือนกันนะ นั่นแหละประมาณนี้ เราก็เก็บให้หมดนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะวิ่งพวกกล่องนี้นะครับ จริงๆมันต้องวิ่งทางลงมานะครับแต่เคสมันบังคับให้เลี้ยวนะครับเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาจำลองกันนะครับก่อนนั้นเนี่ยเคสมันจะทุกรอบเลยครับเป็นแบบเดียวกันหมดเป๊ะๆนะครับ อันนี้มันก็ปรับเปลี่ยนนิดนึงเนาะ ให้เราวิ่งตามนี้นะครับตามลูกศรไปเลยนะ แต่อย่าไปดูลูกศรมากนะครับ พยายามเปิดแผนที่เนาะ ไม่งั้นจะงงๆนะครับ ว่าเราต้องเก็บตัวไหนก่อน มันจะพาไปตัวไกลก่อนใกล้ก่อนแล้วแต่มันนะครับ เราก็ไล่เก็บนะครับ พอเก็บแล้วก็ต้องเก็บเป็นช่องนะครับ ทีนี้ก็ง่ายๆนะครับ เก็บเป็นช่อง ขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่างอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ เราไล่เก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ใกล้ๆนะครับ จริงๆมันจะลงไปแบบนี้นะครับ ลงปุ๊บแล้วก็ขึ้นนี่นะครับ แล้วก็ไปเลยนะครับ แต่ผมมาเก็บตรงใกล้ๆก่อนนะ เสียดายนะครับ มัน2จุดเนาะ เราก็ต้องกลับไปนะครับ เนี่ยมันจะเสียเวลาแบบนี้นะครับ จริงๆมันจะต้องลงมานี่นะ นี่นะครับ ลงมานี่ปุ๊บ เราก็วิ่งขึ้นนี่นะครับ วิ่งเอาตรงนี้ขึ้นนี่ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้นะครับ จริงๆนะ แต่นี่ก็ ผมเอาตัวใกล้นะครับ บางทีมันมาอยู่ตรงจุดเราพอดีที่เราจะไปวิ่งนะครับ ก็เก็บไปด้วยแล้วกันนะ นี่ก็ถือว่าผมวนแล้วนะเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือถือว่าผมเลี้ยวลงล่างเนาะเลี้ยวลงล่างปุ๊บ ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เมือง30เขาจัดการนะครับ แล้วให้เราเลี้ยวขึ้นบนเนาะ มาเก็บตรง2จุดที่เราเก็บก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าวิ่งลายนี้มันจะง่าย ป่านนี้ผมน่าจะเข้าจุดแล้วมั้ง เลี้ยวเข้านี่ เห็นไหมเนี่ย เราก็วิ่งเก็บนะครับ2จุดที่เราเก็บไปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วเราก็เลี้ยวเข้านี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ให้โดดข้ามนี่นะครับ นี่ดูตามนี้ ก็คือมันจะอยู่เลย ไม่กึ่งอ่ะ มันจะขึ้นบนนิดนึงนะครับ มันจะไม่ค่อยพอดีกับถนนเท่าไหร่ ดูดีๆนะครับ ถ้าพอดีกับถนนก็คือลงล่างนะครับ แบบนี้ก็คืออยู่เส้นบนนะครับ นี่ เห็นไหม ก่อนหน้านี้เราอยู่ฝั่งทางนี้ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรอบ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เคสเมือง 20 นะครับ ส่วนเคส 35 ก็จะง่ายกว่านิดนึง ดูเวลาที่ผมใช้ไปช้ากว่ากัน 30 วินาทีนะครับ นี่นะ โอเค คลิปนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันก็ stream แหละวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ 4 ทุ่มนะครับ มาเจอกันมาคุยกันนะครับ อยากระบายอะไรระบายนะครับ ส่วนแบบหล่อนะครับ ใครอยากได้นะครับ ก็พิมพ์มาใน stream นะครับ เดี๋ยวผมขายถูกกว่าตลาดนะครับ ประมาณ 10% นะครับ เอ้ย 7% แล้วกัน 10% เยอะเกินไปนะครับ โอเคนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ